ต้นฉบับวอยนิชหนังสือต้องห้ามที่ไม่มีใครไขปริศนาได้ ลองหลับตาแล้วจินตนาการตามผมนะครับ ในยุคกลางของยุโรปเมื่อประมาณ 600 ปีก่อน มีใครบางคนกำลังนั่งเขียนหนังสือเล่มหนึ่งด้วยความตั้งใจ บรรจงเขียนตัวอักษรแต่ละตัวที่ไม่มีใครเคยเห็น และวาดภาพของพืชที่ไม่เคยมีอยู่จริงบนโลกเรา หนังสือเล่มนี้ถูกเขียนด้วยภาษาที่ไม่มีในโลก ไม่มีใครรู้ว่าผู้เขียนเป็นใคร และที่น่าขนลุกคือ ไม่มีใครสามารถอ่านมันออกได้เลย หนังสือเล่มนี้ถูกค้นพบในปี 1912 โดยนักค้าหนังสือชาวโปแลนด์ชื่อวิลฟริด วอยนิช วิลฟริด วอยนิช ภายในห้องสมุดเก่าแก่แห่งหนึ่งในอิตาลี เมื่อเขาเปิดดู เขาก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่อยู่ข้างใน เพราะมันไม่เหมือนกับหนังสือเล่มใดที่เคยมีมาเลย สิ่งที่ทำให้หนังสือเล่มนี้น่าสนใจและน่าขนลุกที่สุดคือ ภาษาที่ไม่มีในโลก นักภาษาศาสตร์และนักถอดรหัสรหัสลับที่เก่งที่สุดในโลก ต่างพยายามที่จะไขความลับของมันมานานนับร้อยปีแล้ว แต่ก็ไม่มีใครทำสำเร็จ มันมีลักษณะคล้ายภาษา แต่กลับไม่มีใครสามารถหาความหมายของมันได้เลย รูปภาพปริศนา นอกจากตัวอักษรที่อ่านไม่ออกแล้ว หนังสือยังเต็มไปด้วยรูปภาพแปลกๆ ที่ทำให้เราต้องสงสัย เช่น รูปพืชที่ไม่เคยมีใครเห็นในโลก แผนผังดาราศาสตร์ที่ชวนให้ฉงน และภาพผู้หญิงจำนวนมากที่กำลังอาบน้ำในบ่อน้ำสีเขียว ด้วยปริศนาที่ซับซ้อนนี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกต่างพากันตั้งสมมุติฐาน บ้างก็เชื่อว่ามันเป็นตำราเวทมนต์โบราณที่เต็มไปด้วยคาถาลับๆ บ้างก็เชื่อว่าเป็นหนังสือเกี่ยวกับสมุนไพรและดาราศาสตร์ที่สาบสูญไป แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือ บางคนเชื่อว่ามันเป็นการหลอกลวงครั้งใหญ่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อหลอกขายในตลาดมืด แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ว่าทฤษฎีไหนเป็นความจริง หนังสือเล่มนี้จึงยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก ที่ท้าทายความสามารถของมนุษย์มานานกว่าศตวรรษครับ คุณคิดว่าอะไรคือความลับที่ซ่อนอยู่ในหนังสือเล่มนี้ครับ